นะ สวัสดีจ้าพี่น้อง มาพบพ้อกับ พ่อครัว
เดี๋ยวใส่ก็พี่น้อง
<laughs> คือเก่าคือเดิมเสียบ่ใส่คือเก่านั่นล่ะ
อยู่บ้านที่สไตล์บ้านเฮาแบบว่า
มื้อนี้จะ เอ้าเดี๋ยวแฟลชน้องบีคือบ่ขึ้นผัด เป็นกะเพราหรืออิหยังกะ รอมึงนี่ บ่แน่ใจว่าเป็นกะเพราหรือจะเป็นอะไร กะเพราหั่นล่ะพี่น้องเพราะว่าเพิ่นเก็บใบกะเพรามา ใส่หมูใส่
ใส่รวมมิตรพี่น้อง
รวมมิตร ลงไปเลย
คือเก่าล่ะพี่น้อง ไป
เป็นผัดกะเพราบ่
เดี๋ยวพ่อแบบแห้ง
บ่มีน้ำมัน
บ่ หมักเอามันไก่ก็ได้แล้วบ่เผ็ด ลดความอ้วน
เมียอ้วนหลายว่าซั่นบ่ให้เมียกินน้ำตาล
อ้วนหลายแล้วลูกจะได้มานั่งเนาะ
บ่ได้อ้วนซื่อๆโรคมาพร้อมว่าซั่นเขาว่า
ร่างกายบ่ออกข้างล่าง
เฮ็ดกับข้าวบ่ใส่น้ำมันเดี๋ยว เมียสิย่างบ่ได้ว่าซั่น
อ้วนแข็งแรงบ่ได้บ้าดิ
<laughs> อ้วนขี้โรคเด้
อ้วนฉีโลกบ่ได้ไหม
ใส่หมูที่เราย่างมื้อวาน มันเหลือต่อบ่ได้หมักหมด พบกับพ่อครัวเหมือนเดิม มื้อนี้เปลี่ยนสไตล์เข้าเฮ็ดในบ้าน พอดีได้แก๊สแล้ว ก็เลยเข้าพี้เลย แดดแดดพี่น้องว่าสิซักผ้าน้ำมัน เหลืองโพด
โอ้น้ำเดี๋ยวเอามาฉีด
เหลืองน้องบีเลยบ่ได้ซัก เมื่อคืนมาเปิดมันก็เหลืองคือเก่าอยู่ในห้องน้ำคันหยดๆเอาก็ไคอยู่
ยศ ของน้ำมันใสมันหยดตลอด
แม่นใสอยู่ในห้องน้ำใหญ่เพิ่นใสอยู่เด้เนาะ
อาบแมนเพราะมันหยดตลอดอาบดี
มันหยดปล่อยให้มันหยดๆมันแฮ่งอั่นใส คันเราเปิดอันนี้เลยมันขุ่น
คุณ
หลายคนว่าเอาสารส้มอู้น้องบีแก
ว่า
งอิดแล้วสารส้มบ่อยู่
ผมว่ามันเกินเยียวยาแล้วพี่น้องห้ามเป็นน้ำก้อยน้ำเข้ม น้ำเหลืองพี่น้อง บ่ใช่น้ำมันนี่พี่น้องสูตรใหม่ ไม่สูตรใหม่ สูตร บ้านๆ
กระเทียมพริกสดหอมแดง
กินง่ายๆบ้านเฮากินหยังก็ง่าย เฮ็ดมันยากมันก็ยาก ผู้ใดเคยอยู่บ้านนอกก็สิรู้เออจั่งซี้ล่ะ
คั่วคั่ว
ก็เผ็ดได้ไหมพี่น้อง ไม่เยอะไม่เยอะ
เฮ็ดหยังตำหยัง
ตำ
เอา
ผัด ใส่หมู
ใส่หมูใส่หมูนะ
ผัดไส้หมู พ่อใหญ่กินแล้วพี่น้องก็ป่นเห็ด อิ่มแล้ว น้องบีข้าล้างถ้วยข้าเฮ็ดอีหยังอยู่ พ่อบ้านเลยสิผัดอันนี้ เลยจะกินพร้อมกัน ว้าว <coughs> เขาเจ้าถามแล้วคันเป็นกินจั่งสิบ่แซ่บ เขาเจ้าว่าหยังก็ผู้ใดเฮ็ดกับข้าวจามนั่นล่ะแซ่บ
มันก็จามหมดอ่ะขึ้นดัง
<coughs> บ่แซ่บก็ลองเบิ่งติ
มันแซ่บบ่กี้
เมนู น้ำแห้งแล้ว
ยังไง
เอามันมีน้ำราดมันมาเด้อ เดี๋ยวเขาสิว่าให้น้องบีอีก แม่นสิผัดหรือสิแกง เมื่อวานเฮ็ดอิหยังเกาะ
อย่าบอกอย่าบอก
เกือบแห้ง
อันนั้นเขาจะฟ้อง
เกือบแห้งคือกันเมื่อวานนี่ มีแต่ว่าเราใส่น้ำหลาย ก็ปล่อยมันบกอยู่คือเก่า
บ่บกเด้ที่ออกคือนี่มันทำมันบ่ได้ปรุง
บ่ได้ใส่หลายขนาดนั้น
หลายโหดก็เลยเอาออกครับพี่น้องมันแจกปลาออก เขาใส่เพราะอะจ๊ะ ปลามัน บ่มีเก็บมันบ่เดินเลย น้ำปลาป้า ใส่ไปเลยก่อนเลยรสดีอูมามิ เขาตัวนี้เราใส่เลย ช่วงนี้อยากหนักมือจังหน่อยอยู่ที่นั่งก็ได้ เนี่ย หนักๆในทางเขาอยู่มืออะไร มันไหลใส่กันครับ น้ำตาล เป๊ะ หนึ่งช้อนใส่ตามกระตุ้นห่อเลยพี่น้อง เช็ดปากเขาเนาะ ของน้องพี่น้องอย่าถ่วงเลยว่ามันไหล จืด เท่เนาะเท่เท่ อยากให้ได้กินเข้มๆได้พี่น้อง นี่เป็นคอนเทนต์หยังพี่น้อง อยู่บ้านเฮากับพี่สนิทละถ่ายทอดชีวิต แชร์ประสบการณ์ คนอีสานที่รู้กันดี แต่ผู้ใดเคยอยู่อีสาน บ้านเฮามันก็ซ้ำนี่นะเพราะว่า ต้องแชร์ประสบการณ์ จวด
โอ้ย จะมันจาดเนาะ
อ๋อแซ่บแซ่บบ่นี่
พอดีแล้ว
บ่
ถ้าพี่ล่ะสิเหี่ยมือ จาดเฮาเทื่อละบาทเอาโลด
บ่ได้จาดนี่พี่น้องอยากมันหลับ นี่เป็นหลับขยับเป็นกิน มันจะได้มาเต็มหมด ทุกอย่างเบาหวานความดันโรค
บ้าบ่มีเด้อเบาหวาน
ก็ไปตรวจเบื้องต้นครับพ่อนี่
แห้งแล้วน้ำปรุง
อ๋อ เนี่ยเราไม่ยันบนแค่นั้น เอาตัวดิกนิดนึง
มันบ่มีน้ำราดเนาะ อืม
โอเค เรียบแล้ว เหยียบมันใหม่เนาะพี่น้อง เหมือนกุ๊บ อีหมวยใหม่ที่ว่าแล้ว ต้นหอมๆคือเมีย ไม่ได้กินกับกะเพราอ่ะ
เติมน้ำอยู่นี่3เที่ยว <laughs> ว่าได้ปรุงจักเที่ยวอยู่
ตรงนี้น้อง เขาก็เก็บมาหลายเกินเห็นว่าเขาจะขอกระได
ต้นเจ้าของหลายก็สิใส่หลายเด้อตัวนี้
ปลูกกินเองนะพี่น้อง
ก็สิใส่หมดปานนั้นบ่
เก็บมาหลายใช้หลายใช้หลายของพี่น้อง
ผัดกะเพราโดยแท้ตัวนี้
เอ้ยนี่แหละกินได้กะเพราพี่น้อง นี่เขาเรียกผัดกะเพรา
ลงมันสิ แห้งแล้วน้ำมันสุกแล้วนั่น
โอเค
น้อยเขาก็ไล่ขาเฮ็ดเอาเอง อย่ามาแต่ง
น้องพี่น้องหมดเลย
เสร็จแล้ว
นี่เขาเอิ้นผัดกะเพราพี่น้อง
ผัดกะเพราอีหลี
ละ
กะผัด
กินหยากินยุ่งอีกแล้วมันแย่อะไร
บ่กินได้หยา
ว้าย
เอ้ยเอาให้มันสลดเด้อ
ผักไก่ของวัดเรานี่ครับ โอ้สุกหอม
เราเปิดกับข้าวมันสลด
หอมพี่น้องนุ่มแล้ว
ไปพี่น้องไปกินข้าวนำกันขอบพระคุณหลายๆสำหรับคลิปนี้
นี่ ผัดรวมมิตร
รอติดตามคลิปต่อไป
สไตล์ในอาบัง
นั่น เอ้ย <laughs> แต่ละมือละเดไปก่อนพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามนำ ลำลาไปก่อนสวัสดีจ้า